ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่ทำผ่านไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะคลิปที่สองเป็นผ้าตัดเสื้อนะคะ ค่ะสีนี้เป็นสีกรมค่ะผ้าตัดเสื้อสีกรมนะคะไม่ใช่สีดำค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่900 บาทนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่900 บาทค่ะเป็น2เม็ดนะคะ900 บาทนะคะ ชิ้นนี้มีอยู่4เม็ดนะคะท่านจะรับ4เม็ด9บวก9เป็น18เป็น1,800นะคะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างนะคะ ค่ะสีกรมค่ะมี4เม็ดนะคะค่ะท่านทักมาท่านจะเอา2เม็ดก็คุณแม่ก็ตัดแบ่งให้ได้นะคะ ค่ะ2เม็ด900 บาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะเป็นสีกรมค่ะ ค่ะปัตผ้าตัดเสื้อสวยๆค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะสีนี้เป็นสีกะปินะคะ ค่ะสีกะปิค่ะ2เม็ด900 บาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะค่ะเนื้อผ้าไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะเนื้อผ้าสวยค่ะค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะ1,000ราคา2เม็ด900 บาทนะคะ ค่ะถ้า4เม็ดอยู่ที่1,800ค่ะ9บวก9เป็น18นะคะค่ะลูกค้าทุกท่านแม่บ้านทุกท่านฟังแม่ลักษณ์อธิบายนะคะ ค่ะเคยมีค่ะเคยทักมาบอกว่า4เม็ด4เม็ด900 บาทคุณแม่ไม่ได้พูดแบบนั้นค่ะคุณแม่พูดแต่ว่า2เม็ด900 บาทค่ะอันนี้สีโอรสนะคะ ค่ะตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนเนื้อผ้าไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะค่ะนี่สีโอรสค่ะ2เม็ด900 บาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะโทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ ค่ะ2เม็ด900 บาทค่ะ ค่ะตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งอันนี้สีบานเย็นค่ะสวยงามมากค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะสีบานเย็นนะคะมันเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ ค่ะสีบานเย็นค่ะ2เม็ด900 บาทค่ะนี่ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะค่ะมองเห็นขี้ไหมตะปุ่มตะป่ำเลยนะคะค่ะ2เม็ด900 บาทค่ะตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะนี่ค่ะสีดำค่ะท่านจะไปออกงานขาวดำก็ได้4เม็ดนี่ค่ะมีอยู่ผ้า4เม็ดถ้าท่านจะรับทั้ง4เม็ดได้2ตัวนะคะ ตัดเสื้อนี่ค่ะถ้างานขาวดำก็ไปงานขาวดำก็ได้เสื้อตัวหนึ่งได้ผ้าถุงตัวหนึ่งผืนหนึ่งค่ะ ค่ะ2เม็ด9 2เม็ดนี่900 บาทนะคะตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งเนี่ยค่ะ ผืนนี้ออกโทนโอรสส้มนะคะ ค่ะโอรสส้มนิดหนึ่งค่ะ ค่ะออกสีส้มๆนิดหนึ่งนะคะออกโอรสนะคะโอรสอ่อนโอรสส้มค่ะ ค่ะนี่ก็2เม็ด900 บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าตัดเสื้อค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะ ค่ะผืนนี้ค่ะก็สวยนะคะ ค่ะออกโทนสี สีจะเป็นไม่ใช่สีชมพูค่ะ ค่ะมันจะออกเป็นสีเหมือนสีผลไม้นี่แหละค่ะ ค่ะหมายเลข5ก็สวยนะคะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะหมายเลข5ค่ะ จะออกกลีบบัวก็ไม่ใช่ออกกลีบบัวค่ะคล้ายๆสีลูกว่าค่ะ ค่ะเหมือนสีลูกว่า ค่ะราคาอยู่ที่2 เม็ด900 บาทนะคะ ค่ะเหมือนสีลูกว่าเหมือนใกล้ๆจะสุกนั่นแหละค่ะบ้านเราเรียกว่าสีลูกว่าค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่2 เม็ด900 บาทนะคะเป็นสีลูกว่าค่ะจะออกไม่ชมพูมันจะอมกันเรื่อยๆสวยค่ะจะออกกลีบบัวก็ไม่เชิงค่ะ ค่ะเป็นสีลูกว่าค่ะรหัส5นะคะ ค่ะผืนนี้เป็นสีขาวครีมค่ะ ค่ะขาวครีมค่ะมี4 เม็ดนะคะจะมี4 เม็ดทุกชิ้นค่ะคุณแม่จะรับมา4 เม็ดทุกชิ้นค่ะค่ะนี่ก็ราคา2 เม็ด900 บาทค่ะ อันนี้ค่ะนี่พัดเทลกลีบบัวเนี่ยค่ะ อันนี้เบอร์3เนี่ยค่ะพัดเทลกลีบบัวนะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะมี4 เม็ดนะคะ4 เม็ดนี้ 1,009 บวก 9เป็น18 1,800นะคะถ้าท่านรับ2 เม็ดอยู่ที่900 บาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะ ค่ะตัวนี้เป็นกลีบบัวพัดเทลค่ะ ค่ะสวยนะคะ ค่ะเดี๋ยวส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะสวยงามมากค่ะค่ะไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะเป็นเนื้อผ้าไอสวยนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ค่ะนี่สีเหลืองค่ะเป็นเหลืองวันพ่อนะคะ ค่ะเหลืองตัวนี้เหลืองวันพ่อค่ะ ค่ะโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะเหลืองวันพ่อค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะ2 เม็ด900 บาทนะคะ ค่ะเหลืองวันพ่อค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะเหลืองวันพ่อค่ะสวยค่ะ ค่ะผืนนี้เขียวยอดตองนะคะ ค่ะเขียวยอดตองก็มี4 เมตรค่ะค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะ งานไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะสวยเนื้องานสวยงามมากค่ะเนื้อผ้าแน่นนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่2 เม็ด900 บาทค่ะ2 เม็ด900 บาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะถ้าท่านจะรับ4 เม็ดก็โทรทักโทรแจ้งคุณแม่ค่ะเพราะว่าถ้าคุณแม่จะเอามาชิ้นละ4 เม็ดค่ะเพราะว่า บางทีก็ผืนเดียวทักมา 2-3 คนเราก็ต้องมีของชะลอไว้ค่ะ ค่ะเป็นสีเขียวยอดตองค่ะสวยค่ะคุณแม่ก็ตัดไปแล้วตัวหนึ่งค่ะเขียวยอดตองนี่ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ